พูดไปได้ไหมเธอ ต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะรู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน เจ็บเหลือเกิน ฉันหวังให้เป็นดังเก่า อยากให้เธอมองฉัน แบบเดิมได้หรือเปล่า อยากกลับไปเป็นเหมือนอย่างเคย เธอหากมันย้อนได้ ช่วยลืมที่เคยพูดไปได้ไหมเธอ ต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะ รู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน ต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะ รู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารัก คือเลิกกัน Frog go moo, cat go meow, bird go tweet and mouse go squeak, cow go moo, frog go croak, and the elephant go through. Ducks say quack and fish go blur, and the sea go ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the frog say? What the frog say? What the frog say? What the frog say?
What the fox say? What the fox say? What the fox say? What does the fox say?
กล้องแต่กล้องเดียวอ่ะ
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มา เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่ คนไหนที่นุกสนุกลุกขึ้นขยับ ขยับ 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 เข้ามาไวๆตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้นนทนันลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญ
ปกติเขาร้องโจโจ้แบบนี้ไหม
ไปเลยสายใจ
ไม่
พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัว
เลยค่ะไม่เคย
ไปดูข้างใน
เป็นเพลงช้าตลอด
เพื่อเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าให้รีบออกมาไว
ใช่ใช่ค่ะ มีจังหวะบ้างแต่ว่าจะเป็นป๊อป ค่ะ จะไม่จังหวะอย่างนี้ไม่มีค่ะ
และสากล
ๆน้องสาวจ๋าทำมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
สากล ไม่ค่อยได้ร้องเหมือนกันถ้าสากลก็จะเป็นช้าเหมือนกันค่ะ
คนนี้เขาจะเต้น
ขา
ค่ะจะใช่ใช่
ของพี่ได้ ของพี่ได้ หรือว่าอีแดงก็รีบพี่เลยเอาไม้จิ้ม พูดตาหมามันไป หมามันไปแม่หมาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
น่ารัก
ขาพวกผู้ชาย พวกผู้ชาย พี่ก็สวยอายเพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัด ขาจนเดินไม่ไหว
จ้องไป
เดินไม่ไหว สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม ขาบอกว่าแทบเป็นไข้ โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มา เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่ คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ ขยับ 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 เข้ามาไวๆ
อยากจะให้ค้างอยู่ท่านั้นจริงๆ มาลุกขึ้นมาก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ครับ
ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในคอนเสิร์ตเต๋าคชา Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตอยู่กับสองหนุ่มเต๋าคชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนผมเป็นคนเดินนวมก่อนอ่ะ
เอาเป็นเด็กเดินนวม
อ่ะเดินนวมเดินนวมเออทำไมต้องมีนวมนี่เดี๋ยวมาว่ากัน
ใช่ครับเป็น
ถูกต้องเดี๋ยวก่อนนะ
นะครับเออ
สรุปแล้ว
ฮะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็น
โอ้ยเฮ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 ้ย
เอาเหรอ
กลายเป็นคู่ต่อยแล้วเหรอเนี่ย
ก็เห็น
ยังไงคะเป็นคู่จิ้นหรือ
ให้ผม
เออ
ว่าเป็นคู่ไฟกัน
เออยังไงฮะ
ตอบสิคะตอบ
มาครั้งนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ครับเรา
ก็จะมีทั้งคู่จิ้นอยู่แล้วนะฮะ
อ่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นคู่ไฟท์กันคู่กัดกันคู่เกรียนคู่ฮาโอ้สารพัดคู่เลยครับครั้งนี้ฮะ
ครับ ครับ นี่การต่อยมวยเขามีท่าเสยคางกันใช่ไหมอ่ะคุณลองเสยสิเอ๊ะเสยหรือเชยคางกันครับ
อ่า ตายแล้ว
อืมนั่นไ
อ่า
โอ้ชอบมากเลยพวกนี้
ง โอ้โห
ดิฉันแค่ฟังแค่นี้ก็เขินแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆนะคะที่รอดูสองหนุ่มนี้นี่คือเตรียมพร้อมแล้วแน่นอน
ครับ
ครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
อ่าฮะ
หรือจะไฟคอนเสิร์ต
ครับ
นะฮะ
มันแตกต่างจาก The Final Mission ที่คราวที่แล้วเป็นคู่สายลับ
ครับผม
ยังไง
ก็ทุกๆครั้งนะฮะตั้งแต่คอนเสิร์ตแรก I Love the Series หรือ Final Mission ที่ผ่านมาคือเราจะเป็น partner เป็นคู่หูมีอะไรในคอนเสิร์ตเราจะช่วยกันตลอด
อืม
แต่คอนเสิร์ตนี้มันจะไม่ใช่
อ่าฮะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหรือจะ Fight คอนเสิร์ต Let's Fight ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เราจะมา battle กันบนเวที
ทำไมคะจริงๆแล้ว
อ๋อมาสู้กันเลยเหรอ
ไม่เกาเหลากันหรืออะไรยังไงคะเนี่ย
คือตั้งแต่คอนเสิร์ตที่ผ่านมาฮะ มีช่วงหนึ่งที่แบบเฮ้ยพอเราขึ้นมาพูดคุยเรามาจิกกัดมาบัฟกันบนเวทีแล้วเฮ้ยเสียงกรี๊ดมันดีแฟนๆชอบ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าเอ้ย บางคนก็บอกเอ้ยเพลงไม่ต้องร้องแล้วพูดเถอะ
อ่าฮะ
<laughs> นี่ฮะเราก็เลยคิดว่าคอนเสิร์ตนี้ถ้าทำเป็น fight กันคงจะน่าสนุกดี
คือเบื่อการจิ้นกันแล้วเหรอ
นะครับ
เบื่อจิ้นกันแล้วใช่ไหมก็เลยต้องไฟท์กันซะหน่อยใช่ไหม
มันเขาเรียกว่ามันเป็นสีสันใหม่ๆครับผม
อ่า
ใช่ครับผม
ครับ
แต่ก็ยังมีความจิ้นอยู่ในนั้นอยู่
อ่า
อ่าฮะ
ในคอนเสิร์ตด้วยครับรับรองว่าแฟนไม่ผิดหวังแน่นอน
อ๋อคือ
ครับผม
ครับ
ได้จิกหมอนกันแน่นอน
เอาหมอนไปด้วยนะครับ
อ่า
นี่จะชกกันด้วยเพลงปล่อยหมัดกันด้วยการเต้นยังไงบ้างครับเนี่ยความพิเศษอยู่ตรงไหน
ก็ อย่างที่เราบอกไปว่ามี จะมีการ battle กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องครับผมเรื่องการเต้นแล้วก็มันจะมีโชว์อะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่เอ้ยแบบนี้เอามา battle ได้ด้วยเหรอ
อ่าฮะอ่าฮะเอ้ยอย่างที่เห็นนี่ใช่ไหมไม่รุนแรงขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้
อ๋อ
คือสังเวียนเวทีนี่คือเชื่อว่าวันนั้นต้องร้อนเป็นไฟแน่นอน นะ
ใช่ครับ นี่ฮะ
นี่คุณถกเถียงอะไรกันอยู่ครับที่เห็นเนี่ย
ถกเถียงว่าจะใครจะเต้นเก่งกว่ากันใครจะร้องเพลงเก่งกว่ากันอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
เออนะครับ
อุ้ยอย่างนี้นี่พูดถึงพอบอกแฟนๆแบบนี้ว่าสองคนเนี่ยเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมกันมา
ครับ
อย่างนี้ถ้าสมมุติเกิดเราซ้อม เราก็รู้กันอยู่แล้วสิก็เตรียมกันอยู่แล้ว แล้วก็ขึ้นไปก็ไป
แล้วจะมา battle กันบนเวทีได้ไง
อ๋อ
มันจะมี
เออ
ไม่มีทางได้รู้ครับ
ใช่ครับมันจะมี
ทำไมฮะ
เพราะว่าเราจะแยกกันซ้อม
ซีนที่เราใช่มีซีนที่ซ้อมรวมแล้วก็ทางซีนไหนเดี่ยวที่เราต้อง battle กันก็จะแยกกัน
อ๋อปิดเป็นความลับซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
อ้าวแล้วคุณสนิทกันขนาดนี้ไม่บอกกันเหรอว่าแบบเอ้ยเต๋าเต๋าเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยใครสนิทผมไม่สนิท
โอ้ย
ไม่สนิทเลยเนี่ยไม่รู้จักใครไม่รู้ฮะ
อ่ะอันนี้
ทำไมดิฉันรู้สึกว่าคชาโดนทำร้ายตลอดค่ะคชามีอะไรจะแก้ไหมคะ
เออ
ไปลองดูบนเวที
เอ๊ะ
อื ม
ไม่เมื่อกี้เต๋าบอกผมไม่สนิทแฟนคลับฮะ เสียงดังออกมา
อินอินอิน
ไม่สนิทกันเหรอเนี่ย
พูดถึงความพร้อมของการ
ครับ
ครับ
ซ้อมหน่อยละกันค่ะมันหนักมันเหนื่อยขนาดไหนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
มันหนักมันเหนื่อยอยู่แล้วครับผมแต่พอเราคิดถึงภาพวันที่เราขึ้นไปโชว์บนเวทีผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
ถามเต๋าแล้วครับ
ครับผมก็จาก2คอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็ซ้อมกันโอ้โห
อ่ะ
จนป่วยจนไข้ฮะครั้งนี้ผมว่าน่าจะซ้อมหนักกว่าเดิมเพราะว่าจะต้องงัดทีเด็ดมาให้แฟนๆได้ชมกันเพราะว่าคือของเดิมเราไม่เล่นนะเราจะเล่นของใหม่ๆตลอด
อ่า
เออเมื่อกี้เห็นมีโอ้โหหลายบทเพลงหลายแนว
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมจะนำมาขึ้นบนเวทีแบบนี้
ครับผม
ครับมีแนวไหนบ้างเพลงอะไรยังไงบ้างบอกได้ไหมฮะ
เพลงไทยนะฮะ
สากล
สากลลูกทุ่ง
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยเมื่อกี้ดิฉันคุยกับแฟนคลับแฟนคลับบอกว่าไม่เคยเห็นโจ๊ะโจ๊ะแบบนี้เลยปกติจะเป็นหนุ่มแบบร้องเพลงช้า
เออเรียบร้อยหน่อย
แต่คราวนี้มาแบบหมากัดงี้
นี่
ก็ถึงบอกว่าในคอนเสิร์ตนี้เราจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำกัน
อ่าฮะ แล้วมีกี่หมากัดอะไรครับ
อะไรนะฮะ
หมากัดอะไรครับ
ขา
อ๋อขา
ครับผม
นะ
แต่ก็ถูกใจแล้วก็ได้ใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนรออยู่แล้วล่ะ
ครับ อ่า
นะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ฮะ
เห็นบอกมีความเซอร์ไพรส์ด้วยเอ๊ะถามแขกรับเชิญทุกทีที่จะขึ้นคอนเสิร์ตเวลามีเซอร์ไพรส์อะไรแขกรับเชิญอะไร
ก็มันเป็นเซอร์ไพรส์นี่จะให้บอกได้
มันเป็นความลับ
มัน
ยังไง
หรือเปล่า
เป็นความลับแต่เราน่าจะได้รู้กันวันใกล้ๆคอนเสิร์ต
จริงๆ2คอนเสิร์ตที่ผ่านมาไม่เคยบอกนะครับว่าแขกรับเชิญคือใคร
ครับ
แต่รู้เอง
อ่าฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้เลยแต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวบอก
เอาเหรอว่า
แต่ยังไม่บอกตอนนี้
อ้าวแล้วบอกตอนไหนฮะ
แต่ว่า น้ำจิ้มความเด็ด
เอาบอกไว้ก่อนว่าเป็นใครเป็นอาชีพอะไรครับ
ก็แขกรับเชิญผมเป็นอาชีพนักร้องฮะ
นักร้อง
อ้าว
และเป็นนักร้องที่ตลกด้วยครับผม
นักร้องที่
ฮะ
ร้องที่ตลก
ตลกด้วยใบ้เป็นใบ้ใบ้
แล้วเห็นบอกว่าไม่คิดว่าแขกรับเชิญจะมาอยู่บนเวทีนี้
ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ครับ
บอกชื่อตัวย่อได้ไหม
โอ้บอกตัวย่อปั๊บผมบอกชื่อจริงเลยดีกว่า
เอางั้นเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
ครับผม
ครับ
นะครับ
ค่ะแล้วก็แน่นอนใครที่บอกว่าพร้อมแล้วอะอยากไปไฟอยากไปประชันแล้ว
อ่ะ เอาอย่าไฟด้วย
ครับผม
ต้องทำไง
ก็จองบัตรครับได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผมนะฮะบัตรราคา
ครับ
3,000 2,500 2,000 1,500 แล้วก็ 1,000 บาทวันที่ 2 พฤศจิกายนนะฮะ
บ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมงตรงย้ำบ่าย
ครับผม
2 โมงตรงครับผม
ครับผม
ที่ BCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวพูดบ้างเถอะ
เขาเตรียมชกอย่างเดียว
ครับผม เตรียมชกอย่างเดียวฮะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เห็นสีสันความน่ารักนะคะ
ทีเด็ดช็อตเลย
ครับ
ของทั้งคู่นี้ยังไงไปเจอกันได้กับคอนเสิร์ตนี้ Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตวันนี้ขอบคุณทั้งสองหนุ่มค่ะเต๋า
ครับผม
ขอบคุณคร
คชาค่
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับเจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับคุณผู้ชมพักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามว่าจะมีประเด็นข่าวสารอะไรน่าติดตามกันอีกนะครับ ชกให้ชก
เออต้องอย่างนี้